OVERDRIVE GUITAR Contest thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be.
สวัสดีครับ ปอนนการกันสุทธินะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ มาจากการฟังเพลงครับ ในตอนเด็กๆ เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากที่จะเล่นได้เหมือนในเพลง เหมือนเป็นการเริ่มฝึกแกะเพลงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนว modern ครับ ที่เป็น modern progressive หรือว่าเป็น modern ที่เป็นยุคสมัยใหม่ มีจอร์จเดลาวิกตอเรียครับ แล้วก็โจชัวเมนเดอร์ คิดว่าน่าจะเป็น rhythm กับการเล่น downstroke ครับ รู้สึกเกินความคาดหมายครับ ที่เพลงของเราที่เราทำได้ไปอยู่ในสายตาของเราคณะกรรมการ แล้วก็ยังได้รับเลือกในการผ่านเข้ารอบครับ ดีใจครับ ค่อนข้างมั่นใจครับ ชัวร์เรื่องในภาษาหรือว่าดนตรีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่ากลัวคู่แข่งไหม เจอน้องวันวินกลัวครับ ก็น้องค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลย การอยากรู้ทำให้เราสามารถทำทุกสิ่งบนโลกได้ครับ ก็ขอเชิญทุกๆคนนะครับ พี่ๆน้องๆเอ่อมาร่วมงาน OVERDRIVE GUITAR Contest ครั้งที่ สิบสาม นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ The Mall Life Store งามวงศ์วานนะครับ
OVERDRIVE GUITAR Contest thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be. Sing Corporation O V D PRART Music Global เสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสาม OVERDRIVE GUITAR Contest Be the best you can be รอบชิงชนะเลิศเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม รุ่น Open รุ่น Junior ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รอบชิงชนะเลิศเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หน้างาน Steve Vai Live in Bangkok M C C Hall The Mall งามวงศ์วานชั้น สี่ สอบถามรายละเอียด PRART Music Global ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม Line at ปราดสนับสนุนโดย OVERDRIVE GUITAR Contest thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be.